สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นักไวรัสวิทยาเตือนติดโอไมครอน ไม่ใช่ทุกคนที่อาการไม่หนัก วันที่ 6 มกราคม 65 ดร.อนันต์ จงแก้ววัฒนา นักไวรัสวิทยาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการ ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทค สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนหรือโอมิครอน โดยระบุว่าโอมิครอนติดแล้วอาการไม่หนักอาจจะเป็นจริงสำหรับบางคนแต่ไม่ทุกคน โอมิครอนไม่ชอบติดเซลล์ปอด อาจจะเป็นจริงสำหรับบางคนแต่ไม่ใช่ทุกคนเช่นเดียวกันครับ ถ้าปล่อยให้ไวรัสติดกระจายเป็นวงกว้าง เชื้อไปได้ทุกกลุ่มความเสี่ยงจำนวนเคสผู้ติดเชื้อสูงขึ้น ตัวเลขความสูญเสียจะไม่ต่างจากการระบาดช่วงที่เราคิดว่ารุนแรงกว่าโอมิครอนเลย ที่ UK ตอนนี้มีเคสเสียชีวิตวันละ 334 ราย และป่วยเข้าโรงพยาบาลวันละ 2,258 อาจจะดูไม่มากที่เทียบกับคนติดเชื้อวันละเป็นแสนช่วง 7 วัน คนเข้าโรงพยาบาลไป 11,005 คน มีผู้เสียชีวิตรวม 1,195 แสดงอัตราเสียชีวิตในผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสูงถึง 10% ทั้งๆที่ 61% ของประเทศได้วัคซีนเข็ม 3 กันแล้ว โอมิครอนจะรุนแรงน้อยลง เข้าโรงพยาบาลน้อยลงยังไง ความสูญเสียไม่ต่างอาจจะสูงกว่าถ้าเคสติดเพิ่มเป็นทวีคูณครับ ยังจะมีคนป่วยหนักและเสียชีวิตได้จากโอมิครอน อันนี้คือข้อเท็จจริงวันนี้ ส่วนภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดไม่เกิดเป็นสมมติฐานที่รอการพิสูจน์ไปอีกกี่ปีท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ